เรียนจงเรียนจีน ร่วมกับห้องเรียนภาษาจีน โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา เสนอ แบบทดสอบก่อนเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา และบุคคลทั่วไป เรื่องพินอินและการออกเสียงภาษาจีน บทที่ 3 พยัญชนะริมฝีปาก โดยคุณครูณัฐชัย เพชรสุวรรณ ก่อนที่จะไปเริ่มทำแบบทดสอบ เรามาฟังคำอธิบายกันก่อนนะครับ สำหรับบุคคลทั่วไปสามารถสแกน QR Code นี้ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างในหัวข้อแบบทดสอบสำหรับบุคคลทั่วไป เพื่อเข้าทำแบบทดสอบได้ครับ และสำหรับนักเรียนโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา สามารถสแกนที่ QR Code นี้ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างในหัวข้อแบบทดสอบสำหรับนักเรียน เพื่อเข้าทำแบบทดสอบได้ครับ แบบทดสอบเป็นแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form ผู้ทดสอบสามารถทราบผลคะแนนการทดสอบหลังจากกดส่งคำตอบได้ทันทีเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำแบบทดสอบกันได้เลยครับ คำชี้แจง ให้ผู้ทำแบบทดสอบฟังและเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ในแต่ละข้อจะมีตัวเลือกทั้งหมด 4 ตัวเลือก ให้เลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุด 现在开始 เริ่มทำแบบทดสอบ 第一题 ข้อที่ 1 ปัว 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 第二题 ข้อที่ 2 ฟัว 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 第三题 ข้อที่ 3 พัว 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 第四题 ข้อที่ 4 มัว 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 第五题 ข้อที่ 5 ปูปี้ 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 第六题 ข้อที่ 6 ผาโพ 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 第七题 ข้อที่ 7 มู่หมา มู่หมา มู่หมา。
第八题 ข้อที่ 8 衣服 衣服 衣服。第九题 ข้อที่ 9 琵琶皮 琵琶皮 琵琶皮。第10题 ข้อที่ 10 默默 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 การทดสอบเสร็จสิ้น ให้ผู้เข้าสอบกดส่งคำตอบ หรือกด Submit หลังจากนั้นกด View Score หรือกดดูผลคะแนน และนักเรียนสามารถเริ่มเรียนบทที่ 3 เรื่องพยัญชนะริมฝีปากได้ในคลิปถัดไปเลยครับ